ไปดูตัวเลขของโควิดวันนี้หน่อยครับ ทีมงานขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนี่จะมีอีกสองเรื่องนะที่น่าสนใจนะไม่อยากให้คุณผู้ชมได้พลาดเดี๋ยวทีมงานดูเวลาให้ด้วยนะ โควิดวันนี้นะครับของโลกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยหกคนนะครับติดเชื้อรวมกัน สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนนี้ทั้งโลกในสองร้อยสิบแปดประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีผู้ติดเชื้อนะครับวันเดียว หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอินเดียนี่เหลือไม่ถึงแสนนะครับวันเดียวอินเดียลดลงไปเยอะนะเหลือ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า คนแต่ว่ามีผู้เสียชีวิตวันเดียว สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า คน นะครับนอกนั้นก็ไล่เลียงลดหลั่นกันลงมานะครับคุณผู้ชมครับอังกฤษก็แค่พัน อังกฤษ ห้าพัน ครับวันนี้ครับ แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยพันกว่าคนเยอรมนีก็พันกว่าคนนะครับ ส่วนในเอเชียของเรานะครับญี่ปุ่น สองพันเจ็ดสิบแปด เสียชีวิต ห้าสิบเอ็ด มาเลเซีย ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เสียชีวิต แปดสิบสอง เกาหลีใต้ สี่ร้อยแปดสิบห้า เสียชีวิต หนึ่ง ประเทศจีนติดใหม่ สิบเก้า นะครับสิงคโปร์ติดใหม่ สิบสี่ กัมพูชา ห้าร้อยแปดสิบเก้า เวียดนาม สองร้อยสามสิบหก ลาวติดใหม่อีก ห้า ประเทศไทยของเราครับติดเชื้อครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสอง ราย นะครับ รอบนี้ติดเชื้อกันแล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ติดเชื้อตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงวันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราย วันนี้มีผู้รักษาหาย สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย ยอดผู้ที่เสียชีวิตสะสมจนถึงขณะนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับรักษาอยู่โรงพยาบาล สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสอง รายครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็อาการหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับไปดูภาพรวมภาพถัดไปครับ ภาพถัดไปนี่ก็จะเห็นว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยติดเชื้อ หนึ่งพันเก้าสิบแปด มาแตะที่พันอีกแล้วครับ นะฮะต่ำกว่าพันอยู่ สองสาม วันนี้ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าสิบแปด เสียชีวิต ยี่สิบ เฉพาะกทมห้าจังหวัดปริมณฑลรวมกันแค่เพียงครึ่งหนึ่งของกทมน่ะห้าร้อยห้าสิบเก้าเสียชีวิตหนึ่งนะครับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดของทั้งประเทศเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ยนะ ติดเชื้อแค่สี่ร้อยห้าสิบห้าไม่ถึงครึ่งของกทม นะครับเพราะงั้นกทมก็คงต้อง ทำอะไรให้เกิดความชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยว่าท่านจะหยุดโควิด สิบเก้า ได้อย่างไรสร้างหลักประกันให้กับคนกรุงเทพได้อย่างไรนะครับ ถัดไปแล้วครับขอไปดูภาพสิบอันดับแล้วกันนะครับ สิบอันดับนะครับ ที่มีผู้ติดเชื้อกันสูงสุดนะนี่แหละครับของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่สะสมในรอบนี้ภาพถัดไปครับ ถัดไปก็จะเห็นสิบอันดับของวันนี้ครับถัดไปอีกภาพหนึ่ง นะภาพนี้ครับเห็นไหม หนึ่งพันเก้าสิบแปด แล้วก็ไล่เรียงกันลงมาฉะเชิงเทราอันดับสิบ สามสิบเก้ารายครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือตัวเลขการติดเชื้อในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ทั่วทั้งประเทศก็เป็นภาพรวมประมาณนี้